ระบบศัลยแพทย์ในยุคสิ้นโลก ตอนที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เออกู้จวินเหมือนแบบว่าได้อัปเกรดสมองเลยนะ
อืม
มีคลังศัพท์ภาษาต่างโลกเพิ่มเข้ามาเฉยเลยทำให้เริ่มเข้าใจอะไรที่เมื่อก่อนงงๆน่ะ
อืม เช่นอะไรบ้างคะ
อย่างคำว่าปรสิตเนี่ยอาจจะไม่ได้แย่เสมอไป อาจหมายถึงผู้รับใช้ก็ได้ หรือกระทั่งความตายก็อาจจะเป็นแค่การขึ้นสวรรค์อะไรแบบนั้นโหโลกทัศน์เปลี่ยนเลยจริง
ใช่เลยค่ะ แล้วไอ้การตีความใหม่เนี่ยมันสำคัญมากเลยนะ มันทำให้ประโยคปริศนาเก่าๆ อย่างผลไม้แห่งราตรีจะงอกงามเนี่ยเริ่มสมเหตุสมผลขึ้นมาทันที
ๆ อ่าจริงด้วย
แล้วมันก็เชื่อมโยงไปถึงการเดินทางของพ่อแม่กู้จวินด้วยไง จากที่เคยคิดว่าไปสำรวจเฉยๆ ตอนนี้เริ่มสงสัยแล้วว่าเป้าหมายจริงๆมันคืออะไรกันแน่
เนื้อหานี้ก็น่าสนใจนะ บรรยายถึงสิ่งมีชีวิตที่แบบโคตรน่ากลัว แต่ก็ดูเทคโนโลยีล้ำยุคมากๆ จนคนเขียนเองยังแอบคิดเลยว่า ที่มนุษย์พยายามต่อต้านอยู่นี้มันเปล่าประโยชน์หรือเปล่า ฟังแล้วแบบใจเสียเหมือนกันนะ
แล้วรายละเอียดในบันทึกพวกนั้นนะสิ ทั้งตะเกียงน้ำมัน ทั้งหนังแกะ มันชี้ไปทางอารยธรรมโบราณ หรืออาจจะต่างโลกไปเลยก็ได้นะ
ใช่ใช่ดูโบราณมาก
แต่ที่มันชวนให้คิดหนักคือ ความรู้ทางการแพทย์ในบันทึกเนี่ย มันดูสูงส่ง ล้ำหน้ามาก สวนทางกับเทคโนโลยีอื่น ๆ ที่ดู เอ่อ พื้นๆ เหมือนคนละยุคสมัยเลย มันบอกใบ้อะไรเกี่ยวกับอารยธรรมที่ล่มสลายไปนี้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ แล้วพอมาเจอไดอารี่สามหน้าที่ได้จากระบบของนักศึกษาแพทย์ชื่อเรบันดี้เพตราจากสถาบันคาร์ลอตโห อันนี้คือดิ่งเลย เนื้อหาหนักหน่วงมาก
อืม มันคือบันทึกโศกนาฏกรรมดีๆ นี่เองเลยล่ะ ทั้งเรื่องโรคไอเป็นเลือดระบาดหนัก ความสิ้นหวังของคนเขียน
แล้วเพื่อนสนิทเขาก็คือ
ใช่ แลนดอนเฟรดที่ก็คือบุตรแห่งเหล็กกล้า คนเขียนบันทึกก่อนหน้านี้นั่นแหละ ทนไม่ไหวจนฆ่าตัวตายไปเลย
โอ้
แล้วก็เมืองซาที่เคยรุ่งเรืองก็ล่มสลายไปต่อหน้าต่อตา แถมยังเสียทั้งคนรักทั้งครอบครัวไปอีก มันสะท้อนความรู้สึกสิ้นหวังในยุคภัยพิบัติได้ชัดเจนมากเลยนะ
ฟังแล้วหดหู่ตามเลย ความเชื่อในเทพธิดาแห่งชีวิตที่เคยยึดถือก็พังทลายไปหมด และไอ้คำอธิบายโรคที่ว่ากระดูกกลายเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งโรคนี่มัน อื้อหือฟังแล้วขนลุกภาพติดตาเลย
อืม น่ากลัวมาก พอมาถึงตอน ร้อยสิบสาม จุดนี้ไม่ใช่แค่การรับรู้ข้อมูลแล้วนะ แต่กู้จวินเริ่มเอาข้อมูลจากบันทึกของเรบันดี้มาประติดประต่อกับภาพนิมิตที่ตัวเองเคยเห็น
เริ่มเชื่อมโยงได้
ใช่ เริ่มตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับอารยธรรมนั้น ว่าอาจจะเป็นโลกยุคโบราณที่มีความเป็นมนุษย์คล้ายๆกับเรานี่แหละ แต่
แต่ก็ยังติดใจเรื่องความขัดแย้งที่ว่า การแพทย์อย่างยาเนื้องอก หรือมีดคาร์ลอตมันล้ำมาก แต่ทำไมการสื่อสารยังใช้จดหมาย สังคมยังเป็นแบบอาณาจักรมีชนชั้น มันดูย้อนแย้งกันแปลกๆนะ